หมดกังวลเรื่องบูธให้ Smile Exhibit ดูแลคุณตั้งแต่ต้นจนจบงานอย่างราบรื่น การสร้างบูธให้โดดเด่นและดึงดูดสายตาผู้ชมไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไป ถ้าคุณมีpartner ที่ดีอย่าง Smile Exhibit ก่อนเริ่ม เราจะรวบรวมข้อมูลสำคัญของคุณ อย่างเช่น ชื่องาน ประเภทงาน สถานที่ วันจัดงาน งบประมาณ และเอกสารประกอบอื่น ๆ เพื่อให้การทำงานราบรื่น และตรงตามความต้องการมากที่สุด ขั้นตอนที่ 1 ขั้นแรก ทีมงานของเราจะวิเคราะห์ข้อมูลและสร้างสรรค์แนวคิด พร้อมทำ proposal ให้คุณพิจารณา เพื่อให้มั่นใจว่าเราเข้าใจตรงกันก่อนก้าวเข้าไปสู่ขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนที่ 2 Designing and Agreement เราจะสร้างแบบ 3D ของบูธเพื่อให้คุณเห็นภาพเสมือนจริง สามารถปรับแก้ได้จนพอใจ และที่สำคัญก็คือ ขั้นตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ขั้นตอนที่ 3 Deciding หลังจากพอใจกับแบบ 3D แล้ว คุณสามารถตัดสินใจสั่งผลิตกับ Smile ได้ทันที ถ้าเลือกเดินหน้าต่อ เราจะผลิตบูธของคุณให้อย่างเชี่ยวชาญ แต่ถ้าตัดสินใจไม่เลือก Smile จะขอเรียกเก็บค่าแบบ เพื่อความชัดเจนและความยุติธรรม ขั้นตอนที่ 4 Production and Registration เมื่อเริ่มผลิตเราจะดูแลทุกขั้นตอน ตั้งแต่ชำระงวดแรก 50%ทั้งการลงทะเบียนผู้รับเหมา ส่งตรวจแบบกับผู้จัดงาน และประสานงานสาธารณูปโภค พร้อมอัปเดตความคืบหน้าให้คุณเป็นระยะระยะ ขั้นตอนที่ 5 ติดตั้งและรื้อถอน มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ทีมงานมืออาชีพของเราจะติดตั้งบูธให้คุณพร้อมใช้งาน หลังจบงานคุณสามารถเลือกได้ว่าจะเก็บชิ้นส่วนหรือรื้อถอนทั้งหมด และหลังจากนั้นชำระ 50%สุดท้าย เพื่อปิดโปรเจกต์ด้วยรอยยิ้ม ที่ Smile Exhibit เราใส่ใจทุกขั้นตอน เพื่อให้คุณได้บูธในฝันอย่างสมบูรณ์แบบ พร้อมส่งมอบประสบการณ์ที่ราบรื่น และเต็มไปด้วยรอยยิ้ม